แยก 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 บักจ่อย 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 <laughs> โอ้โห นี่ครับ บักจ่อยจอมซ่านะครับ ตามด้วยบักตาลนะครับ แม่ตาลก็อยู่นู่นนะครับคุณแม่ วันนี้มาพบกับสนามเด็กเล่นนะครับ หลังบ้านเราครับคุณแม่ นี่ครับ เด็กๆ เราก็โตหมดแล้วนะครับคุณแม่ ไป บักตาล กำลังฟัดกันเลย มวยคู่เอกครับ บักจ่อยกับบักหมี <laughs> เอ้า เอ้า กัดกัน <laughs> กัดกันจนเรียกว่ายังไงดีครับคุณแม่ ไม่มีใครยอมใครนะครับ นี่ทางนี้ก็เอา เอา เอา <laughs> นี่ครับ ดูหู ดูหูไอ้เจ้าตาลนะครับคุณแม่ หูมันตกแบบไม่เป็นทรงเลยนะครับ หูมันตกไปคนละข้างกัน เอ้ย ก็สิกัดกันแฮงเดียวพุ่นน่ะ บักอ้วน บักอ้วนขุด เออ แม่ตาลก็อยู่นู่น โอ้ บักจ่อย โอ้ แล่นตำกันเลย โอ้ รุมมัน รุมมัน บักจ่อย จะมากัดกันบนตักไม่ได้นะ บักจ่อย บักดำอยู่นู่นนะครับ อยู่กับแม่ตาล เด็กๆ มาเลี้ยงวัวกับมาเลี้ยงไก่นะครับ บักจ่อย กัดไม่ได้ลูก